รู้ไหมว่าสมัยโรมันโบราณ ถ้าจะยืมเงินใครสักคน ต้องสาบานต่อเทพเจ้าก่อน ถึงจะได้เงิน ฟังดูเหมือนพิธีกรรมในหนังแฟนตาซี แต่เรื่องนี้มีอยู่จริงในประวัติศาสตร์ยุคโรมัน การกู้ยืมเงินในยุคนั้นไม่ได้แค่เรื่องของตัวเลขหรือสัญญา แต่เป็นเรื่องศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องอ้างถึงเทพเจ้า โดยเฉพาะเทพจูปิเตอร์ เทพเจ้าสูงสุดของชาวโรมัน ก่อนจะทำข้อตกลงทางการเงิน ผู้ให้ยืมและผู้ขอยืมต้องไปยังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เช่น วิหารหรือแท่นบูชา แล้วกล่าวคำสาบานว่าจะคืนเงินตามกำหนด หากไม่ทำตาม เทพเจ้าจะลงโทษ นักประวัติศาสตร์ เชื่อว่าการอ้างถึงเทพเจ้าแบบนี้ ช่วยเสริมความน่าเชื่อถือ และลดความเสี่ยงในการผิดนัดชำระหนี้เพราะในยุคนั้นยังไม่มีระบบธนาคารหรือเครดิตบูโรอย่างทุกวันนี้ งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเคยชี้ว่าการนำสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาเกี่ยวข้องกับการทำสัญญา ช่วยเพิ่มระดับความซื่อสัตย์ได้ถึง 30%เพราะมนุษย์กลัวผลลัพธ์ที่ควบคุมไม่ได้ ถ้ามองดีๆ พฤติกรรมแบบนี้ก็ยังอยู่กับเราจนปัจจุบัน แค่เปลี่ยนจากเทพเจ้าเป็นลายเซ็น ทนาย หรือแม้แต่โพสต์ Facebook ประกาศว่าจะคืนเงิน สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะยุคไหน ความไว้ใจยังคงเป็นหัวใจของการยืมเงิน ชอบต้องกดติดตามไว้นะครับ